MENOW สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินของแซ่บอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนู
ส้ม
ตำหอยแครง
ไม่มีคำว่าส้มเหรอ
ส้มตำหอยแครงนะคะ ก็วิธีทำก็ โชว์ไปเรียบร้อยแล้วนะบอกเลยว่าทีเดียวจอดไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะ เพราะว่าตำบ่อยแล้วรู้ปริมาณ มือเนาะ
อืม
เอาไว้ตีอ่ะ ตีซดน้ำดู เขาว่าโคตรจะชอบรสนี้เลย แล้วก็มีผักแครอทก็ อันที่เหลือที่จะหั่นเป็นเส้นอ่ะ
จะเห็นความแบบเยิ้มๆของน้ำหอยแครง อืม
ตีเป็นอย่างไรคะเผ็ดสะใจเลยเนาะ
เผ็ด เผ็ดแล้วมันจะแบบมีรสของกะปิมะขาม
นัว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 
แล้วน้ำหอยแครงรวมอยู่ด้วยอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ
ใช่ไหมตีคะเขาดีใจจังเลยที่น้องชอบ เขาจะใส่ผัก นี่
อ๋อ
หอยแครงก็คือเยอะมากเลยนะ โมแกะออกอะแกะแบบเป็นตัวตัวออก โห น้ำลายเห็นแล้วคือน้ำลายต้องไหล
อืม ลงตัวสุดๆนี่สิเขาเรียกว่าของแซ่บ
ก็มา
โอ้
ก็เผ็ดนะ
แต่เผ็ดเอาเรื่องอยู่ อุ้ยแต่หอยเยอะมากเลยเนาะ
มาเลย เผ็ดตื่นอะทุกคน โมไม่ไหวละโมต้องใช้มืออย่างเดียวมาเด้อคนที่แบบ สายแซ่บเหมือนโมอะ
เมนูสุดยอดหอยแครง
อร่อยมากหอยแครงก็สด อนูความแดง มาคำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ แซ่บมาก
ทุกคนวันนี้นิวมีปัญหามาให้ทายด้วยนะ ให้ทุกคนทายกันว่า คนไหนคือโม <laughs> เป็นรูปสมัยเธอแหละประถมเหรอ ยังเป็นแบบเด็กเกรียนอยู่เหรอ
ยังเป็นเด็กบ้านนอกเหรอทุกวันนี้ก็คือเด็กบ้านนอกนั่นแหละแต่ทุกคนส่วนมากอ่ะก็จะไม่ได้อยากย้อนอดีตตัวเองว่าเพราะว่าหน้าตาตัวเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
อ้าวหน้าตาตัวเองเผ็ด
อร่อยอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนโมก็คือแบบเป็นเด็กบ้านนอกคนนึงแล้วก็เป็นแบบตัวดำๆผมสั้นๆตัดผมเท่าติ่งหูอย่างเงี้ย
ดำแดดเหรอ
ดำกร้านแบบดำเล่นอ่ะดำเด็กน้อยอ่ะ
ดำแดด ใครทายถูกว่าคนไหน <laughs> ถ้าเขาไม่เคยเห็นรูปเธอตอนเด็กมาก่อนเขาก็อาจจะทายไม่ถูกนะ
ใช่เหรอ
อืม
เขาถามคนอื่นคนอื่นทายถูกหมดเลย มันยังพอมีเค้าโครงอยู่
ตอนเด็กเสน่ห์แรงไหม
ก็พอได้อยู่นะ เอาสิตัวนี้ แต่ไม่สวยนะ แต่ไม่ว่าง
ง่าย อืมแซ่บ
แล้วก็ตอนเด็กอะเป็นคนเรียนไม่เก่ง เป็นคนไม่เก่งเลยแหละทุกคน เป็นคนโง่เลย
เอ้าไม่ว่าตัวเองขนาดนั้น
ก็คือเป็นคนเรียนไม่เก่ง สมองช้า จะไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่ แต่ว่าจำได้ว่าตอนเด็กอะเคยเป็นเด็กกิจกรรมก็คืออ่านทำนองเสนาะแข่งระดับจังหวัดอะไรเงี้ย
เอ้ยความสามารถพิเศษคือร้องทำนองเสนาะเหรอ
อืม
เออเอออย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไหนไหนโจเด้
แต่ว่าจำบทไม่ได้ก็จะแบบประมาณแบบทำนองเสนาะทุกคน ถ้าใครเคยเรียนที่ผ่านมาก็จะแบบ
เหมือนเหมือนขับรถไหม
ก็จะจำได้ คนละครับ
ไหนโจ
ก็จะประมาณแบบเออเอออะไรอะประมาณนี้
เอ้ ยเขินอะไรอ่ะ
ก็แบบได้ไปแข่งครูแบบ พาไปแข่งเลยนะ
อืมแล้วชนะไหม
ก็ชนะบ้างแพ้บ้าง
เคยได้ที่หนึ่งไหม
เคย
อืม
เฮ้ยจำไม่ได้อะไม่รู้อะ
อ้าวแสดงว่าไม่เคย ถ้าเคยจะจำได้
เหรอแต่เกียรติบัตรอะคือเยอะมากที่ไปแข่งแต่ก็มีแบบติด
อืม
top อะไรประมาณนี้แต่อาจจะไม่เคยที่หนึ่งเพราะว่าจำไม่ได้ มันนานมากแล้วเนาะแล้วตีอะ
ไม่ต้องมารู้เรื่องของเขาหรอก
อ๋อ ก็แชร์กัน
เขาอะเด็กเทพรางวัลเขาเยอะตอนเด็กอะ เขาพูดไปก็เหมือนอวด
เล่นเกม
เออ <laughs> เดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้เขา เขาอวดให้น้องฟังคนเดียวพอแล้ว
ให้เขาหมั่นไส้คนเดียว
อืม ตอนเด็กสนุกไหม
สนุกนะ ตอนเด็กอะ
แล้วย้อนกลับไปได้อยากย้อนไหมหรือเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เป็นแบบอยากอยู่กับตี
เอ้ย ทำมาเป็นปากหวาน
ตอนเป็นเด็กก็จะอยากโตแต่พอโตก็จะแวบนึงก็อาจจะอยากเป็นเด็กเพราะว่าแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะเนาะทุกคน
แต่เขาไม่ค่อยเหมือนใครนะเขาก็อยากโตตลอดอะ
เหรอ
แต่แค่ไม่อยากแก่ตอนเด็กมันไม่เครียดก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่มีอิสระ
อืม
ทำอะไรก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้องโดนควบคุมจากผู้ปกครอง
เขาโดนตีเขาโดนยายตีตลอด
อืม
หนีเที่ยว
อืม หนีเที่ยวที่ตอนประถมเนี่ยนะ
ตอนมัธยมเนี่ย
อ๋อ
มัธยมกำลังแบบ เป็นวัยรุ่นอะ
มัธยมนี่อยู่กรุงเทพหรือยัง
หลัง
อ๋ออ้าวแล้วมันมีอะไรเที่ยวอ่ะ มีห้างไหม
ไม่มี
อ่ะแล้วเที่ยวที่ไหนเที่ยวอะไร
เออตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยเที่ยวห้างเลยตั้งแต่มัธยมอะ
แล้วไม่แล้วไปเที่ยวไหน
ไปบ้านเพื่อนขี่มอไซค์เล่น
อืม
จับกลุ่มกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเรียกว่ารถเครื่อง ฮะ
แบบจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแล้วก็ขี่มอไซค์เล่นไปเล่นนั่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยสังคมก็อาจจะแตกต่างจากคนในเมือง แต่พอโมย้ายมาอยู่โมถึงรู้จักคำว่าห้างสรรพสินค้านะทุกคน
อืม
ถ้าแถวบ้านก็คือไม่มีเซเว่นก็โอ้สมัยนั้นก็ยังไม่มีเลย
ที่จังหวัดเธอเหรอ
อืม เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองอะ
อืม
มันก็จะมีถ้าจำได้ก็จะมีแบบเป็น Family Mart แล้วก็เป็นตลาดสด
นี้เธอไม่เคยเข้าห้างตอนเด็กเธอก็แบบพลาดหนังดังๆวัยเด็กใช่ไหมแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
นางนาค อะไรอย่างเงี้ยก็อดซิลล่า
มีด้วยเหรอสมัยนั้นอะ
มีสิยุคเขาประถมอ่ะ
เหรอ เหรอ
เออ
ก็ต้องถามคนเด็กในเมืองไงเพราะว่าโหไม่เคยรู้แล้วก็ เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีโซเชียลอะ
อืม
ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยที่นั่นที่นี่มีอะเราก็เลยเหมือนแบบปิดกั้นไปเลยแล้วเราก็คิดว่ามันจะไม่มี สมัยนั้นก็จะเป็นหนังกลางแปลง
อืมอืม
ใช่ แบบมีหนังกลางแปลงมาฉายก็วันนั้นก็จะเป็นวันที่ตื่นเต้นแล้วก็จะแบบจะไปอะไรอย่างเงี้ยนัดเพื่อน
ใช่ตอนกลางคืนตามวัดเนี่ยเหรอ
อืม
บ้านเขาก็มีนะ
เหรอ
ในวัดอ่ะก็มีหนังกลางแปลง
ถ้าเป็นงานบุญงานวัดอะไรเงี้ยก็จะแบบมีความตื่นเต้นอ่ะเด็กวัยรุ่นอ่ะ
อืม
ได้ออกเที่ยวตอนกลางคืน
แต่ยุคนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ
เหรอ
ใช่
อืมไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะมีก็ได้ตามบ้านนอกอ่ะ อืมนัวมากเลย
ใช่นัวอร่อย
มันจะเผ็ดเค็มเปรี้ยวนิดๆหวานจะน้อยหน่อยวันเนี้ย
อืม แซ่บอีหลีละสู
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ไม่ผิดหวัง แต่ว่าเด็กยุคนี้ก็คงแบบว่า ไม่ค่อยมีจับกลุ่มกันเล่นนะเพราะว่ามันมีแบบโทรศัพท์เล่นเกมในโทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเด็กโตในยุคนี้ก็จะคิดภาพไม่ออกว่ายุค80 90เป็นยังไงที่เราผ่านมา
อืม เหมือนเฟิร์สอะทุกวันนี้ก็
อืม
เล่นแต่โทรศัพท์แต่พอซื้อ surfboard ให้นะ ก็ชอบใช่ไหมเล่นแบบเล่นไม่หยุดเลย
อืม
แต่เขาถ้าเขาเป็นเด็กประถมยุคนี้เขาก็อาจจะเป็นแบบติดมือถืออะ
อืม อยากรู้แบบ ในโซเชียลในสื่อโซเชียลมากกว่า บางทีเด็กอ่ะอาจจะรู้เยอะกว่าเราก็ได้ในสื่อโซเชียลอ่ะ
อืม ไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากทุกคน
เออเงย
แม่นก อย่างนี้ได้ไหมติ
เออ
เออ เสียงโมก็เพราะอยู่นะทุกคนแต่ว่า เวลาโมร้องเพลงอ่ะ มันก็จะเลยติดแบบเป็นสำเนียงแบบ
เอาแล้วน้องไม่แช่น้ำอ่ะ
เริ่ม
ฮะไม่มีน้ำเย็นเลย
เวลาร้องเพลงโมก็จะติดออกสำเนียงแบบลูกทุ่งเพราะว่าลูกองลูกเอื้อนอะไรอย่างนี้เนาะ แม่นกกาเหว่าเอ้ย หอยนะเอ้ยหอยแครงเน้นๆ
แต่ถ้ามีคนมาล้อรูปตอนเด็กนี่ โกรธไหม ไม่โกรธ
ใครๆก็ต้องเคยผ่านมา
อ้าวหมดเลยเลย แซ่บมากขอบวก
เมื่อกี้เขากินคำเบอร์เลย
อืม อร่อยมาก
บีบมะนาว ไปแล้วทุกคนเผ็ดมากเลย
เราเฉลยก่อน ว่าโมคนไหน
ยังจะเฉลยอีกเหรอ
เอาเผื่อทุกคนหาไม่เจอ คนไหน อ่ะคนที่เอานิ้วชี้แก้มอ่ะ นั่นก็คือโมใช่ไหม
อะไรคือเอานิ้วฉีกแก้มวะ เพื่อ เหมือนไหม
ไม่เหมือนเลย แต่ก็มีเขาอยู่
เผ็ดแล้วก็อร่อยมากๆที่สุด หมดด้วย
รู้สึกแบบ สมองแบบ
โล่ง
เออ fresh อะ ตื่นอะ
แซ่บแสบซวงมากโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่อง
มีนาว
นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย มีนาว